แล้วเย้ คนสุดท้ายของบชร ขอนำทุกท่านเข้าสู่ การแข่งขันฟุตบอลกีฬานาวังหินสัมพันธ์ ต้านยาเสพติด คู่พิเศษ เป็นการ พบกันระหว่าง รวม VIP นาวังหิน เสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำพบกับกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง เสื้อน้ำเงินกางเกงน้ำเงินขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม รายนามผู้เล่นของรวม VIP นาวังหินครับผู้รักษาประตูสมานยาระอาผู้เล่นหมายเลข3อนุสรณ์ยืนยาวผู้เล่นหมายเลข7สามารถบุญธรรมผู้เล่นหมายเลข8บัญชาทรงศักดิ์ศรีผู้เล่นหมายเลข16วิจิตรบุตรดีผู้เล่นหมายเลข4สราวุธเผ่าโมนผู้เล่นหมายเลข12วรายุทธสมพระชัยยาผู้เล่นหมายเลข17กิติพัฒน์ธีระนันทกุลผู้เล่นหมายเลข5ท่านนายกมานพศรีนวล ท่านผู้เล่นหมายเลข20ท่านผู้ใหญ่วันลบคำสิงห์ผู้เล่นหมายเลข21ศิวกร สำหรับรายนามผู้เล่นของกองบัญชาการช่วยรบที่1ครับนำโดยผู้เล่นหมายเลข13ท่านพันเอกชัยพลรักษาพลผู้เล่นหมายเลข16พันตรีชูชาตินุชพิเรนผู้เล่นหมายเลข900ตีชวลิตไครกระโทกผู้เล่นหมายเลข10ร้อยโทปัญญาโปร่งสันเทีย ผู้เล่นหมายเลข0จ่าสิบเอกสุทธิชัยเทพสุทินผู้เล่นหมายเลข19จ่าสิบเอกธงชินศิลปะวิทยาการ ขออภัยครับศิลปะวิทยากรผู้เล่นหมายเลข1สิบเอกกสิดิตอายุวศรีผู้เล่นหมายเลข3จ่าสิบเอกอนันต์โสภาและผู้เล่นหมายเลข12ร้อยตำรวจตรีสัญชัยพัฒนาเมืองรัก พบกับการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับดูวันนี้การผ่าตัดทีมใหม่ของท่านนายกมานพ ถ้าวันนี้แล้วยังพลาดพลั้งให้กับกองบัญชาการช่วยรบที่1การแก้เกมไม่ยากครับปีหน้าเราไม่มีคู่ VIP จบครับ มาดูว่าปีหน้าจะมี VIP อีกไหม มาที่ทางด้านของวิจิตรขออนุญาตบรรยายเป็นชื่อ เพียงอย่างเดียวนะฮะเพื่อความสะดวกและคล่องตัว มาที่ท่านนายกมานพแล้วแม่ลูกนี้ออกข้างยังอยู่ไหม ออกข้างครับเล่นจากเส้นข้างโดยทางด้านของหมายเลข8บัญชา ส่งศักดิ์ศรียกลูกนี้ไปเข้ามือผู้รักษาประตูไหลขวาให้กับท่านพันเอกชัยพล พันเอกชัยพลขนานเส้นขึ้นมาแล้วเล่นจังหวะ 1-2 มาซ้าย หมายเลข16นั้นเป็นทางด้านของผู้พันชูชาติ กลับไปที่การครอบครองของ VIP นาวังหินวิจิตร แล้วแหมวิจิตรไหลคืนประตูสมานยก มาลูกนี้บอลกลับไปทางด้านของบชร1มาที่ทางด้านของชวลิต แล้วโดนโต้กลับมาผู้บอลชวลิตตัดบอลได้ มาที่ทางด้านของบัญชา มองแล้วจะไหลคืน ไปที่ทางด้านของกิติพัฒน์ยกมา บอลออกขวาไปทางด้านของบชร1นัดแรกนั้นทางด้านของบชร1นั้นเก็บชัยชนะไปลูกนี้จับบอลไม่อยู่ทางด้านของผู้พันชูชาติ แล้วยกลูกนี้นายกแม่ลูกนี้นายกมันถ้าลูกนี้นายกมนพวอลเล่ได้เนี่ย ถ้าเข้าไปด้วยแล้ว นึกไม่ออกเลยปีใหม่จะเป็นยังไง มาที่ผู้พัน เองแล้วลูกนี้ ทางด้านของจ่าอนันต์ครับเล่นบอลมานานครับจ่าอนันต์โสภาเนี่ยเล่นบอล VIP เดินสายอยู่ MMT ทีมดังของอำเภอบ้านบึงนะ และกิติพัฒน์ยก บัญชา มาที่พิจิตรและลูกนี้โดนตัดบอลไปทางด้านของผู้หมวดสัญชัยพัฒน์ ลูกนี้พอมีทรงครับนายกถือว่าพอมีทรงพอสู้ได้เลยตอนนี้มีอยู่2อย่างครับทีมแล้วลูกนี้ยิงไปติด ถ้าฟอร์มแบบนี้มีอยู่2อย่างคือทีมเราเล่นดีขึ้นกับบชร1ตัวมาไม่ครบ แล้วยกมาลูกนี้ ยังติดที่ผู้หมวดชวลิต ลูกนี้ทางด้านของศิวกรไปถึงท่านนายกมานพมองแล้วแม่จะไหลซ้ายไหลมาล็อกเข้าขวา แล้วมาที่พันเอกชัยพลไหลคืนที่จานัน ที่พันเอกชัยพลบอลยังไม่ออกจานันอีกครั้งหนึ่งมองแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้า
มา อีกพันเอกชัยพล มาคืนมาแล้วลูกนี้จากนั้นจ่าสุทธิชัย
ลูกเตะมุมเหรอ เออลูกเตะมุมเว้ย
แม่ไหลคืนท่านพันเอกชัยพลแล้วจ่านันยิงลูกนี้
โอ้โหยอดมะขาม
ยิงอย่างนี้ยิงได้ครับอย่าข้ามตะข่ายเป็นพอ ข้ามตะข่ายตอนนี้พอหาเจอครับ ยามค่ำคืนนี่หายากผู้รักษาประตูสมานออกซ้ายไปศิวกรมาที่พิจิตร ลูกนี้ไปติดเท้าของทางด้านของบชร1ขึ้นมาที่ศิวกรไหลเข้ากลางบัญชาแล้วไหลขวามากิติพัฒน์ยิงให้ตรงกรอบอีก แม่กรีดการ์ดกันนะอันนี้เป็นหน้าม้านะฮะอยู่ในเต็นท์นี่เป็นหน้าม้าของอบตนะครับ รับจ้างกรีดนะฮะทั่วประเทศไทยท่านใดที่มีงานส่งประกวดงานใดครับส่งเข้าไปกรีด ช่วงเย็นนะฮะรับประทานอาหารร่วมกันหนึ่งทีมนั้นมีโควต้าอยู่2โต๊ะ นะครับหนึ่งทีมโควต้า2โต๊ะรับประทานอาหารร่วมกันรับมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลมาที่ท่าน จ่าอนันต์ไหลออกซ้ายแล้วแม่ ผู้พันชูชาติมาที่วิจิตรมาจ่าอนันต์ยิงสายธรรมชาติสายข้างเดียวแล้วขวาจะแก้งานพันเอกชัยพลยิงไปแล้ว ประตูขึ้นนำครับทางด้านของบชร.1จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลข13พันเอกชัยพลรักษาพล ถ้าวันนี้ผ่าตัดทีมแล้วยังแพ้บชร.1มานี่ท่านนายกมานพ ท่านนายกต้องออกตัวก่อนว่าแมตช์นี้ท่านนายกอาจจะไม่เต็มที่เพราะว่ามีคู่สุดท้ายกับน้ำซับซิตี้ บอลมีผลครับเพราะว่าตัวเองมี3คะแนนแล้ว ทีมอื่นมี6มี7นายกมานพแล้ว ลูกนี้โดนเบียดไปเบียดกับทางหน้าของจ่าสุทธิชัยลูกนี้ผู้ตัดสินให้เตะ เอาไม่ให้นายกผมเตะมุมเหรอ ทำไมใจร้ายจังอาจารย์ นี่นายกผมนะ ไปเลิกเลิกเลิกมา ต่อ เก็บแรงไว้เล่นกับน้ำซับซิตี้ อันพันเอกชัยพลลูกนี้ลื่น มานิจาสุทธิชัยแม่ลูกนี้ติดทางด้านของศิวกรลากบอลขึ้นมา ศิวกรที่แล้ว ตีเสมอ 1-1 ครับจากผู้เล่นหมายเลข5นายกมานพศรีนวล แล้วเราออกตัวด้วยว่าเขาเล่นไม่เต็มที่แล้วเขายิงได้ด้วยโอ้ย มันเท่ไปหมดเลยนะ แม่เสมอ 1-1 แล้วครับประตูบชร.1พี่เอาเต็มที่ดิพี่อย่าอ่อยอย่าอะไรพี่เต็มที่เลย เนี่ยนะพอเราตีเสมอแล้วเราออกลูกนี้ มาที่ทางด้านของผู้พันชูชาติ ขวางสนามไป พันเอกชัยพลแล้วจ่าสุทธิชัยลูกนี้มาที่จ่านันท์ ผู้พัน
คนละลูกแล้วเอาเอาแล้วเว้ยรู้เว้ยรู้เว้ย
และลูกนี้ลื่นครับไปเข้าเท้าทางด้านของสมาน
มาแล้วเว้ย
ลงมาแล้วสมานเพ็งชัยศรีท่านนายกอย่าวิ่งครับเก็บแรงไว้คู่หลังครับเพราะคู่หลังมีผล แรงไว้คู่หลังคู่หลังมีผล มีผลกับใครไม่มีมีผลกับไข่หวาน ไข่หวานนี่ได้อันดับ4อยู่ตอนนี้ได้ 4,000 เดี๋ยวดูคู่นายกมีแต้มไข่หวานอดนะ มาตอกส้นไป จ่าสุทธิชัยมาที่ผู้พันชูชาติแล้วปวด ลูกนี้เจ็บไหมฮะ นี่เจ็บครับ
ใครก็ใคร
ท่านนายก
อัดโกแล้ว
สลับสับเปลี่ยนแล้ว มาแล้ว
ใครวะ
ลูกนี้นายกบอกกินข้าวแล้วออกก่อนมัน เดี๋ยวลงไปแล้วลื่นอะไรมันจะลำบาก
อัดโกเว้ย
ให้ผู้เล่นหมายเลข 3ทางด้านของอนุสรณ์นี่ลงไปแทนจาก 45 FC อนุสรณ์ยืนยาวผู้เล่นหมายเลข3จาก 45 FC ครับ ทางด้านของ
ยังดีนะทหารยั้งไว้ทันน่ะ
เสน่ห์เพ็งชัยศรีจาก 45 FC
ยั้งเข่าไว้
ศิวกรนี่จาก 2389 FC ทางด้านของวรายุทธนี่จากน้ำซับซิตี้เป็นการรวมทีมนะ
ก็เจอกันธรรมดาแล้ว แล้ว
ลูกนี้อนุสรณ์
มันไม่ดีอย่างเดียวอากาศไม่ค่อยเป็นใจมันไม่ค่อยสว่าง
วรายุทธนี่จาก น้ำซับซิตี้นี่รวมทีมของ
อากาศไม่ค่อยเป็นใจ
VIP นะวิลูกนี้ผู้สามตูปัดออกไป
โอ้
ครับ อันนี้รวมทีมมาจากหลายๆทีม
อากาศไม่เป็นใจ
เดี๋ยวดูก่อนตัวสำรอง โอ้อีกเพียบเลย
เตะลูกเตะมุมดูลูกเตะมุมบ้างโอ้โห
แม่ คนที่ไม่เล่นด้วยอีกเพียบเลยนั่งอยู่ที่
ทำไมช่างนกถึงเตะ
ลูกนี้ผู้สาประตูสไลด์ออกไปบชรตัวสำรองบชรมาพอดีไหม แล้วยังติดผู้พันจุชาติแล้ววรายุทธยกติดมือผู้สาประตูแต่ยังมุม แม่กรี๊ดดีจริงๆครับ นายกบอกว่าสุดท้ายให้มานั่งกรี๊ดแล้วไม่ทำอะไรก็ให้นั่งกรี๊ดไปก่อนมาที่จานัน หยิบมาให้ทางด้านของ ผู้หมวดชวลิตออกขวาไปจากสุทธิชัยเบิ้ลมา มีกองด้วยมีเสียงกรี๊ดด้วยมาเต็มสูบอย่าลืมช่วยเก็บของนะเวลาเลิก เดี๋ยวลุกหนีหมด มาทางด้านของอนุสรณ์จาก 45 FC ไปที่เสน่ห์
โอ้ย โอ้ยแล้ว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 
ลูกนี้ผู้ตัดสินแฮนด์บอล โดนมือก็แฮนด์โดนนิ้วก็แฮนด์โดนแขนก็แฮนด์นะฮะ
เอา แอนบอก
นี่เป็นไงไม่ได้ห้ามเถียงนะ
เออ
ครับแล้วยกเข้ามือผู้สามประตูลูกนี้รับกระชอก จานันชวลิตออกมาทางด้านอนุสรณ์แม่ลูกนี้ยังติดของทางด้านบชรจานัน นี่เล่นบอลมานานครับทางด้านจานันโสภานี่ ได้ยินชื่อมา 20-30 ปีครับชื่อนี้นี่ ในอำเภอพนัสเล่นตั้งแต่ประชาชนอันอาวุโสตอนนี้ และลูกนี้ติดทางด้านของวรายุทธ สกอร์ 1-1 นี่เป็นสกอร์มิตรภาพฮะ แล้วลูกนี้ศิวกรไหลออกขวาไปบัญชา ลูกนี้บอลออกข้าง ทางด้านของบัญชาทรงศักดิ์ศรี บัญชานี่จาก 2389 เรารวม VIP ครับเสน่ห์ ไป ลูกนี้ลื่นมัน15,000 ขวบมาลูกนี้ จะให้กับท่านผู้หมวดสันชัยพัฒน์ มาบชร1ยังตัดได้ ผู้พัน มาที่จ่านันและให้ผู้หมวดสัญชัยพัฒน์กับทางด้านศิวกรผู้หมวดยิงลูกนี้
โอ้โห
ลูกนี้ติดทางด้านของเสน่ห์
ไม่ได้ยิงเลยเหรอกี้เนี่ย
มาผู้พันชวลิตแก้ไขหมวดชวลิต เลื่อนตำแหน่งให้อีกแล้ว แล้วศิวกรมองลูกนี้ยิง แล้ว
ว้าว
ลูกนี้ข้ามคานครับ ทางด้านของผู้พันชูชาติ เอาแล้วมีการว่านี่ตกลงแผนเราเล่นถึงตอนนี้เลยใช่ไหม งามไส้แล้ว นายกบอกอย่าเปลี่ยนช่างนกนะครับเพราะว่าช่างนกต้องเล่นคู่สุดท้ายกับนายกแต่นายกออกแล้วอ่ะ
เออ
แล้วห้ามเปลี่ยนช่างนกด้วย งามไส้แล้วช่างนก แล้วเดี๋ยวเอาลงไปอีกเอาพี่หนุ่มลงไปอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยมันมาเว้ย
ยืนคู่กันเล่นให้จบ เราถึงจะสูสี ป่านนี้หมดหลังนั่งสะดุ้งแล้วมั้งว่า โอ้เขาวางแผนขนาดนี้เลยเหรอสราวุธเล่นสั้นมาสเน่แม่ ไม่ผ่านทางด้านของ จ่าสุทธิชัย เล่นสั้นครับจานัทแม่ลูกนี้บอลมันลื่นนะสภาพอากาศถ้าสภาพอากาศอย่างนี้จนถึงคู่สุดท้ายสนุกครับ แต่ถ้ายังตกโปรยปลายอย่างนี้ พูดยากเสน่ห์เพ็งชัยศรีออกไปที่วรายุทธ วรายุทธก็ไม่กล้าเล่นชงชางฮะเพราะรู้ว่านี่เป็นแผนของท่านนายกมานพ ไม่กล้าชงชางไม่กล้าเล่นเจ็บไม่กล้าทุ่มเท <laughs> ลูกนี้ ในของผู้พันชัยพลนั้นไปทำฟาวล์ทางด้านของเสน่ห์เพ็ง
ถ่ายข้างลวดหนามเนี่ย
แล้วจิ้มลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับทางด้านของสามารถบุญธรรม
เดี๋ยวบอลมาก็รู้
ไม่โดนใจครับไหลออกขวาทางด้านของจ่าชวลิต
เดี๋ยวลูกบอลมาก็รู้แล้ว
อาจารย์สุทธิชัยครับ ผ่านมา2 ครึ่งแล้วยังผิดอยู่เลยฮะ
ไว้
แล้วลูกนี้แม่ไปติดเท้าทางของศิวากร
ศิวกรศิวกร
ต้องขอบคุณทางด้านของกองบัญชาการช่วยรบที่1นะ นำทีมโดยท่านพันเอกชัยพลรักษาพลครับที่
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ทั้งวันเปิดและวันปิดก็ส่งทีมมาเข้าร่วม
เอาแล้วกำลัง
กับทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลนาวังหินครับโดยนำโดยท่านนายกมนพศรีนวล
เอาละเว้ย เออ
เราขอบคุณไว้ในโอกาสนี้
เอาลูกฟุตบอล อ๋อ กินกัน
แล้วบชรออกซ้าย มาได้ไหมฮะ ขึ้นมายังพาบอลแหวกมาแล้วออกซ้ายให้พันเอกชัยพลพันเอกชัยพลขวางสนามมาให้กับทางด้านของจ่าสุทธิชัย
อ๋อ
ลูกนี้ยกขึ้นมา
โอ้
งานทางด้านของหมวดชวลิต
ตึม มาไหม สกัดผิดหัว
จากสุทธิชัยท่านพันเอกชัยพลขวางสนามมาแม่ลูกนี้ ระวังจังหวะลื่นนะ ศิวกร ยกเข้ามือสามตัวชกออกไป คู่ต่อไปจะเป็นทางด้านของ วัยรุ่นข้างวัดครับกับมัสยิด คู่นี้สนุกอีกคู่หนึ่งครับมัสยิดสู้เต็มที่ฮะ แล้วยกมา ลูกนี้เราต้องบิวมัสยิดไว้ก่อนเพราะว่าอยากให้วัยรุ่นข้างวัดได้แชมป์นั้นต้องบอกว่าเหนื่อยครับต้องเอาเหงื่อออกมาก่อน เข็นเหงื่อออกมาก่อนท่านถึงจะได้รางวัล เราไม่ให้ท่านผ่านง่ายๆว่ามัสยิดเล่นกับใครสนุกทุกทีมครับ แล้วก็จะปิดด้วยคู่สุดท้าย ปิดด้วยคู่สุดท้ายเป็นน้ำซับซิตี้กับน้ำซับ FC ครับ เป็นคู่ปิดสนามกีฬานาวังหินสัมพันธ์ต้านยาเสพติดปี 2565 ครับ ฝนจะตกแดดจะออกลุงตีมันจริงๆเลย กิติพัฒน์ มาทางด้านสามารถนี่จาก 2389แม่ลูกนี้พันเอกชัยพลกับวิจิตรบุตรดีท่านผู้ช่วยวิจิตรมองลื่นล้มไปทีหนึ่ง กิติพัฒน์ลูกนี้จะออกบอลแล้วแม่ยังไม่ผ่านทางด้านของบชร ศิวกรไหลขวาไปท่านผู้ช่วยวิจิตร แล้วมอง ลูกนี้ยิงไปยังไม่ตรงกรอบ บชรยกมาตรงนี้ติดทางด้านของศีรษะของศิวกร ครับ ตอนนี้ VIP เขาเรียกว่ามวยรอราคา ทางด้านของ VIP นาวหินนี่รอราคายก4ครับต้นยก4ยังไม่ออกอาวุธครับอาชีพกลางยกปลายยกเตะ ฉาด2ฉาดราคามาแล้วบชร1แล้วลูกนี้
ว้าว
ไม่ตรงกรอบอีก หลายท่านอาจจะสงสัยว่าVIP นาวังหินนี่ออมมือให้หรือเปล่าเต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้วต้องบอกเต็มที่แล้วเพราะว่าแล้วเล่นกับบชร1ลูกนี้
<chuckles>
บชร1ได้สภาพร่างกายครับ ผู้รักษาประตูมาแล้ว หลบลุกคุกคานไปท่านผอ.
มาทางผู้ช่วยวิจิตรมาที่ศิวะเกาะแม่ลูกนี้โดนทางด้านของผู้หมวดชวลิตสกัดออกไป ผู้หมวดชวลิตนี่เป็นคนชลบุรีแน่นอนนะครับดูจากนามสกุลไส้กระโทก
ตะพรมศรี ใช่
มาแล้วกิติพัฒน์ยิงลูกนี้ไปติดขาทางด้านของหมวดสุดท่านจ่าสุทธิชัย
ว่า
จ่าสิบเอก สุทธิชัยเทพสุทินครับ ฟุตบอลสู้ไม่ได้ลองเขย่าไฮโลครับ ไม่ยอมใครเหมือนกันนะฮะ มา เพราะเราก็เชื่อว่าหูเราก็ไม่เป็นสองรองใครครับ ดังแบบนี้นี่เงี่ยหูฟังแล้วตะแคงถ้วยสักนิดนึงเนี่ย มาแน่นอนครับ มาแน่นอนนะครับไม่ใช่หกมานะครับตำรวจมาแน่นอน สมานให้กับวิจิตรไหลขึ้นให้หมอเกียงศักดิ์ วันนี้ เนี่ยมาที่บชรถูกตัด สามารถบุญธรรม สามารถบุญธรรมให้ศิวกรลูกนี้จะให้กิติพัฒน์ แล้วแม่ ลูกนี้ไม่ทัน แล้วลูกนี้ออกข้างครับ สกอร์ยังคง 2-1 เล่นจากเส้นทางกิติพัฒน์ให้กับศิวกรและแม่ลูกนี้จะบังฮะ มาท่านบอกเกียงศักดิ์แปรออกไปอีก บอลออกข้าง หมวดสัญชัยพัฒน์ มาแล้ว ยังไม่ผ่านท่านผู้หมวดสัญชัยพัฒน์ครับ บอลยังออกข้างไปแล้วมาบชร1ก็พยายามทำเกมสู้ฮะ 2-1 วันนี้สภาพอากาศสภาพ ร่างกายต้องบอกว่าอากาศไม่ร้อนครับ ถ้าฝนไม่ตกนะฮะ
มันลื่นอย่างนี้สิลื่นหญ้า
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตามคำพยากรณ์ของกรมอุตุบอกว่า 36
มันเป็นหญ้าเทียมนะฝนมันตก ว้ายดูเว้ย
ยิ่งกว่ากาพระครูศรีอีก
เล่นของด้วยเล่นของ โอ้ย
นายกเอาทุกอย่าง500นะพวกเราช่วยกันเชียร์500 500ได้ลูกนี้ขออนุญาตใช้สมาธิ
เออ ตื่นแล้ว
ลูกนี้ฝีมือนิ่งซะด้วยนิ่งซะด้วย นายกครับเจ้าที่อบตเงียบหมดเลยไม่มีใครกรี๊ดเลยครับนายก นี่โอ้ย นี่ดูปากนะแสดง แหมคนอื่นยิงกรี๊ดนายกยิงนี่เงียบหมดเลยโธ่ดูครับผู้นำของบชร1ท่านพันเอกชัยพลรักษาพล ในเกมเล่นดีฮะเขาบอกว่าในเกมเล่นดีนี่ยิงจุดโทษมักจะเป็นอุปสรรค ดู แล้ว พันเอกชัยพลรักษาพล 3-3 ครับ 3-3 คนที่2ของทางด้าน VIP นาวหินเป็นทางด้านของศิวกรจาก 2389 ได้อันดับที่3แน่ๆครับ จากการนับแต้มนะฮะ ประธานสภาส่งมานะฮะท่านประธานประเสริฐนกแก้ว 2389เสว่าโอ้ย ยิงฝีมือ ถ้าชนเสาเข้าแล้วผมเป็นผู้รักษาประตูผมก็ไปไม่ถึงครับ ไปไม่ทันขอบคุณฮะสำหรับนักเก็ตนะครับ แซวครูเขาอยู่หันมาตบเราด้วย ผลที่2ของทางด้านบชรเป็นพันตรีชูชาตินุชพิเรนครับ ดูครับตัดสินมาเยอะแล้วดูการยิงจุดโทษมั่ง ดูท่าน ผู้พันชูชาติ แล้วบชรายิงฝีมือล้มไปก่อนยกข้ามคาน ล้มไปก่อน 4-4 ครับ 4-4 นี่เป็นคนที่3ของทางด้าน VIP นางหินผู้เล่นหมายเลข3ครับอนุสรณ์ยืนยาว จาก 45 FC 45 FC ส่งเข้าประกวดดูจากเลทที่ข้อมือนี่น่าดักก้นจริงๆนะฮะ เลทที่ข้อมือสวยครับลูกนี้ ลูกนี้จะยกครับไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู ลูกนี้ถ้าไม่มีเงินสดครับสแกน QR code ได้ เอ้ยลูกนี้จะยกไม่ผ่านมือ เป็นทางด้านของบชร1ครับสกอร์ยัง 4-4 ถ้าลูกนี้ ครับผม บีบแต่เพื่อ ลูกนี้บชร1เก่งอ่ะลูกนี้ออกนำไปแล้ว5-4 หากองเชียร์นาวังหินเงียบอีกครั้งหนึ่ง เอ้ย คนนี้เป็นคนที่4ครับ